จ้าเอ๊ะพี่น้องสวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนสาวคนแก่นคนงามมาแล้วจ้า ไปช้อปปิ้งมาพี่น้องสบายดีกันสุขุสุขคนนะจ๊ะนะ คิดฮอดใครปะก็ไปช้อปปิ้งมาเขากองก็กองโกดเงียบหลาย ก็จะมีอย่างมาอ้างพวกเจ้าหลายคักหลายเนี่ยเหมือนไปประมาณสามร้อยกว่าดอลลาร์จ้ะเหมือนไปประมาณนั้นสามร้อยกว่าดอลลาร์อันนี้เป็นร้านเอเชียดอกอันนี้ร้านเอเชียไปซื้อจิกจิกจอกจอกไปซื้อเข่ากับเมิดอยู่สามสิบหกดอลลาร์ยี่สิบ รวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จนี่สามร้อยกว่าดอลลาร์จ้ะ นี่ก็ไปซื้อเขาได้ปลาแห้งมา นี่เห็นบ่ปลาแห้งบ้านเฮาแหมเขาสิมากินกับตำปลาแดกนี่เห็นบ่นี่ นี่นะจ๊ะเห็นบ่เห็นบ่ ปลาแดกโอ้ยปลาแดกก็สั่นปลาแห้งปลาแห้งคักๆนี่ปลาแห้งบ้านเฮาแหม อืมถ้ามันเฮาก็สิเป็นตัวใหญ่ๆเห็นบ่จ้ะเอามาย่างมันนี่ก็สิเอามาทอดสิมาทอดแบบแบบว่าน้ำมันเดือดปุ๊บเอาเอาลงชัวเลยไปตักขึ้นเลยเป็นบ่จ้ามันจังบ่ใหม่มันจังสิกรอบมันจังบ่คันมันใหม่มันเหม็น มันสิกินบ่ได้เนี่ยตัวน้อยๆแหมอู้ยพี่น้องเอ้ย นี่อันนี้เท่าไหร่ห้าดอลลาร์ห้าดอลลาร์นึงจ้ะนี่บ่แพงนี่ห้าดอลลาร์นึงนี่เขาจะเอามาใส่ตู้ไว้นะจ๊ะเนาะ มาได้มาดมามาในมาดสาวอายุสี่สิบหก สี่สิบหกหยกหยกสี่สิบห้าก็แจ๋วสี่สิบห้าหยกหยกสี่สิบหกกำลังจะหย่อนมันวะ สี่สิบหกเต็มยายจะพูดยังกำลังเป็นสาวกำลังเป็นสาวสาวน้อยขึ้นไหมพี่น้องเอ้ยนิดหลาย สาวสาวน้อยขึ้นไหม เดี๋ยวจะเจอ อายุสี่สิบหกมาเป็นเจ้าลำวง มาใส่กระโปรงวับวับแวมแวมไปแล้วพี่น้อง แล้วเท่ๆมาหน่อยก็ร้องเพลงน้ำไฟ นะ ช้อปปิ้งก็แซมปลาไม่แล้วเนี่ยน้ำปลาแล้วกับซอสนี่ซอสตาภูเขาทองโอแมนซอสตาเด็กสมบูรณ์นี่เด็กสมบูรณ์เอามาเก็บไว้ก่อนนะเปิดไฟก่อนนอนมืดเนาะ นี่ ไฟก่อนนะจ๊ะ ใส่นี่เลยนะจ๊ะแล้วกับกับเสื่อนนี่แหละเครื่องสุกี้จ้ะที่ว่าสุกี้ที่เป็นน้ำอ่าเขาเอ่ยยังก่อนล่ะน้ำจิ้มน้ำจิ้มสุกี้ นะซื้อมาสองอัน ซื้อมาสองอันกับพ่อพี่น้อง สองอันก็พอนะจ๊ะ หุ่นแล้วพระเอกเคยจำ พระเอกเคยจำอีกแล้วกับซื้อเมจิกซอสนี่ เมจิกซอส กับซื้อวุ้นเส้นเมื่อนี้ไปซื้อวุ้นเส้นต้นสนบ่มีมันมีห่อน้อยๆไหมห่อน้อยๆแต่ว่าห่อน้อยๆเอาดอดแอดแหลดคือหำหมานี่มันนี่เป็นใส่ถุงยาวๆมาข่อยเลยบ่เอาข่อยอยากได้แบบนี้นี่มันนี่ข่อยก็เลยซื้อแบบนี้มาเพราะอย่างมันมันมีต้นสนข่อยก็เลยเอาแบบนี้มาแบบนี้ก็ดีนี่เส้นเหนียวนุ่มบ่ขาดนี่ก็จะสิเอา จับโยนขึ้นนี่แหละเนาะจ้าเนาะเห็นบ่ คุ้มสมบัติอืมคุ้มสมบัติข่อย ข่อยจับโยนขึ้นนี่หมดเลย สมบัติข่อย นี่อันนี้ก็ไปเก็บก่อน เข่าเข่าซื้อเข่ามานี่ อันนี้มื้อนี้ซื้อเข่าเต้าหัวคุ้ยบ่มีก็ได้ได้ตาอัน ปิ่นแก้วข้าวเหนียวตาปิ่นแก้วทำจากประเทศลาวนี่ นี่ ข้าวเหนียวตาหัวคุ้ยบ่มีมื้อนี้ก็เลยอันนี้มาสองถุงเห็นปะ เอามาไว้นี่ใส่นี่ไว้ อืมอืม ง่ายดีเนาะจัดของไปมักขนาดเลยกับซื้อนม นมเหมือด มื้อนี้สิเฮ็ดอัน pork chop pork chop อาหารฝรั่งมากินน้ำข่อยเด้อมื้อแลงอันกับซื้ออันอิหยังก่อนละอันแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล apple sauce เอามากินเอามาตักใส่อันอ่า pork chop นี่จ้ะเวลาเฮาคลุก pork chop แล้วเนี่ยเฮามาตักราดหน้าอุ้ยแซ่บพี่น้องนี่แอปเปิลแอปเปิลเห็นปะ กับอันนี้นมใส่นมเยอะๆเห็นปะจ้ะ <laughs> ว่าพ่อข่อยหลายมือเขาเป็นบ้าขึ้นก็เก่าพี่น้อง <laughs> ว่าพ่อข่อยหลายมือเขาเป็นบ้าขึ้นก็เก่าใส่นมเยอะๆเห็นปะ <laughs> เห็นปะ <laughs> แล้วแต่เถอะว่าพ่อข่อยหลายมือพ่อหยังถูกปะ ข่อยยุ่งยากพี่น้องเอ้ยยุ่งคักยุ่งแน่ยุ่งคักยุ่งแง่ว่าซั่นยุ่งคักยุ่งแน่ พ่อหยังถูกปะ เขาออกโรงพยาบาลปานห่างสรรพสินค้า <laughs> ลุงบ่สบายก็ต้องไปเยี่ยมไปยามลุงบ่กลับมากลับมาก็ต้องมาซักผ้ามาเฮ็ดกับข้าวให้ป้าเพิ่นกินเห็นบ่ซักผ้าให้ลุงให้ป้าเพิ่นเหลือโตนเพิ่นไงซักให้เพิ่นแล้วก็รีดให้เพิ่นแล้วสิไปโรงเรียนอีกเห็นบ่ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปกินข้าวให้พวกเจ้าเบิ่งอย่าด่าข่อยเด้อคิดฮอดข่อยแหน่เด้อจ้าเด้ออันนี้บิลอีหยังนี่บิลโคพ่อใหญ่ไปโคมาพ่อใหญ่ไปโคไปหมดยี่สิบเก้าดอลลาร์สามสิบเซนต์ที่พ่อใหญ่ไปซื้อนมอ่ะจ้ะพ่อใหญ่ไปโคเขาไปร้านเอเชียเห็นบ่ <laughs> แยกกันไปแต่ว่าไป แอล ดี ไปสองคนไป แอล ดี ไปซอยกันซื้อของไปซอยกันจัดของเรียงของเห็นบ่วันนี้เอาเอาของมาใส่รถไว้เอาของมาใส่รถดำเห็นบ่ <laughs> เอาของมาใส่รถดำไว้ <laughs> เพราะมันหลายเนี่ยต้องใส่รถดำ <laughs> วันนี้ก็เลยพากันไปเฮ้ยเฒ่าเจ้าไปร้านเจ้าไปโคเด้อข่อยสิไปร้านเอเชียฉันแยกกันไปอืมวันนี้มามาปะกันตรงที่รถดำบ่จ้ะ <laughs> บ่ง่ายว่าชีวิตชีวิตชิวๆของยายชมพู่ <laughs> บ่จ้ะ ก็บ่หมดหลายดอกจ้ะหมดสามร้อยกว่าดอลลาร์หนึ่งมื้อนี่สามร้อยกว่าดอลลาร์ก็ ตีเป็นเงินเท่าใดล่ะก็ตีบ่ถึงคือกัน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาอันนี้ก่อนเอ้ยบ่ตัดดอกจ้ะบ่ตัดเอาเดี๋ยวค่อยตัดตอนตอนท้ายตอนจบเอาเนาะจ้ะเนาะไว้กับตัดตอนแยกแยกของอันนี้เป็นซอสซิส ซอสซิสฝรั่งดอกจ้ะเนี่ยซอสซิสนะแซ่บ ซอสซิสมาหน่อยกว่าก็จมแล้วจะสิใส่นี่ไว้บ่อันเก่าข่อยเก็บไปไว้ข้างหลังหมดข้างหลังก็เต็มแล้วเห็นบ่มันก็เอามาไว้ข้างหน้า นี่อันใหม่ข่อยไว้ข้างหน้าเวลาข่อยกินก็ไปกินอันเก่าข้างหลังเห็นบ่อันเก่ากับมีหม่องนี้ยังเป็นตีนไก่เป็นตีนไก่เป็นตับไก่เห็นบ่ เป็นตีนไก่เป็นตับไก่ก็เอาไว้นี่เอา เพราะว่ามันใส่ข้างหลังบ่หมดบ่มันใส่ข้างหลังบ่หมดอันนี้ข่อยก็ไปตัด ไปตัด อันนี้เป็นยังไงนี่ อันนี้เป็นอัน เคียงในงัวดอกนี่เป็นผ้าคีริ้วห่อทองมาไว้เฮ็ดซุกี้นี่ละจ้ามาไว้เฮ็ดซุกี้นี่ละ แล้วก็ นี่ข่อยซื้ออีหยังมา หอยแมงภู่หอยแมงภู่ไม่กินน้ำข่อยได้ข่อยสิซื้อพวกเจ้ากินแซ่บๆนี่ข่อยสิหนึ่ง เนี่ยเนี่ยกิโลละแปดดอลลาร์นึงได้นี่นี่เนี่ย เห็นปะแปดดอลลาร์พี่น้องเอาใส่ถุงไว้ที่เก่าก่อน ข่อยสิหนึ่งสู้พวกเจ้ากินไม่กินน้ำข่อยเด้อหนึ่งสู้พวกเจ้ากินแซ่บๆเนี่ยแปดดอลลาร์ เนี่ยแปดเอ้ยมันคนละบิลตัวนี้อันนี้เป็นบิลของเอร้านเอเชียร้านเอเชียสามสิบหกดอลลาร์ยี่สิบเซนต์เห็นปะ ข่อยสิห่อไว้ก่อน ข่อยเฮ็ดกินเฮ็ดกินก่อนข่อยจัดของจัดหยังแล้วก่อนเนาะจ้ะเนาะข่อยห่อไว้ก่อน ห่อไว้ก่อนนะจ๊ะ จังว่ากินข้าวบ่ออกนะบ่ ห่อไว้เวลาเฮ็ดกินจังว่าเปิดว่าสินึ่งใส่หยังบ่นึ่งใส่หม้อคือเก่าล่ะจ้ะนึ่งใส่หม้อใส่ซึ่งอืมแล้วก็เอาอันตะไคร้เอาตะไคร้กับอันใบ เดี๋ยวคนนึกขอนึกใบนั่นก่อน ใบหัวละพาใบหัวละพาอืมตะไคร้ข่อยก็สิมาไว้นี่ไว้ซิงข่อยมาไว้ซิงมาไว้ซิงบ่แม่นหนูซิงเด้ซิงซิงก็หมายถึงว่า อ่างล้างจานซิงน่ะซิงซิงเห็นบ่ อืมเห็นบ่ นี่ อันนี้เป็น อันนี้เป็นอัน กล้วยดอกจ้ะกล้วยกล้วย กล้วย นี่เห็นบ่ กล้วยจ้ะกล้วยกล้วยก็สิสีกออกว่าสีกออกเลยเอาไปไว้มันเห็นว่าจ้ะเนาะ หน่วยใหญ่กันว่ากล้วยอ่ะ แล้วอันนี้เป็นแนวล้างจานหรอกจ้ะแนวล้างจานนี่แนวล้างจานซื้อมาสองแพ็ค เอาไว้นี่ ไว้นี่เอา อันนี้ก็เป็น ยังก็ อ่า ชิปเขาเอิ้นชิป ชิปบ่แม่นแกะเด้ บ่แม่นแกะ ถ้าเคยแกะเขาเอิ้นชิปคือกันชิปอันนี้ก็คือชิปเฟรนช์ฟรายบ้านเฮาแม่นบ่ คันข่อยแปลผิดก็จะด่าข่อยเด้อแล้วมีพี่พี่แฟนคลับพี่พี่สะคอนบ่พี่สะคอนแฟนคลับถามว่าไอ้ให้พ่อใหญ่อ่านซื้ออัน ซื้อไอเอ่อซื้อไอติมมา <laughs> ซื้อไอติมมาซื้อไอติมมาสั่นซื้ออันช็อกโกแลตให้ฟังแน่ว่ามันอ่านว่าจังไดข่อยฟังเจ้าเว้าแล้วข่อยงงว่าซั่นว่าพี่สาคอนว่าอัน กูด เอ่อช็อกโกแลต black black chocolate own goat own goat own goat นี่บ่แม่นว่าที่ข่อยแปลพวกเจ้าเบิ่งข่อยแปลแบบว่าให้มันสนุกสนานม่วนๆกันเนาะสิว่าช็อกโกแลตเฒ่าแปลนี่มันเป็นภาษาโอ้เป็นภาษาว่าซั่นมันเป็นของซื้อซื่อๆจ้ะซื้อช็อกโกแลตซื่อๆ own goat เป็นซื้อช็อกโกแลตอืม dark chocolate dark chocolate ก็คือว่าบ่แม่น dark chocolate เด้บ่แม่น dark เด้บ่แม่น dark จังซี่เด้ dark chocolate dark chocolate หมายถึงว่า dark มันช็อกโกแลตดำ <laughs> แม่นบ่จ้ะ นี่ปลา ปลาสับ นี่เขาเอิ้นปลาสับแม่นบ่ ข่อยบอกพวกเจ้าฟังค่ะเขาเอิ้นปลาสับนี่แม่นบ่ B A S A ปลาสะ ฝรั่งเพิ่นเอิ้นปลาสะบัดนี้พี่แฟนคลับบอกว่าพี่อัจฉริยะว่าพี่ได้ยินว่าปลาในสระว่าซั่น <laughs> เป็นบ่จ้ะปลาสะเด้อ เป็นบ้านเฮาสิบ่เป็นปลาซาบะปลาหยังก็บ่ฮู้กันเออเพิ่นเอิ้นปลาปลาสะที่ข่อยเอามา ทอดเอามาชุบแป้งทอดเอามาเฮ็ดอาหารฝรั่งเอามาตำน้ำพริกกินนี่แหละจ้ะปลาสะสีขาวงามนุ่มแซ่บบ่ข่อยก็สิเอาไว้นี่ก่อนแล้วข่อยจังสิ เก็บเข้าตู้เย็น มาจ้ะเนาะนี่ไว้นี่ก่อนไอติมนี่ไอติมไอติมข่อยไปไว้ข้างหลัง ไปไว้ข้างหลังก่อนนะจ๊ะเนาะ มันมีช่องฟิตไอติมข่อยอยู่ บอกพี่หน่อยได้ไหม น้องชมพู่กินข้าวกับอะไรถึงสวยแท้ กินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะถึงได้สะได้สวย บ้านน้องใจล่ำใจรวยกินแต่กุ้งแต่หอย เก็บผักตักน้ำตามภาษา คนป่าคนดอยอุ้ยไปแล้วพี่น้อง <laughs> มาแล้วดอกจัดของมือนี่กะสิมามัวแตะฟอนอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ นี่น้ำยาปรับผ้านุ่มถ้าอยากให้เสื้อผ้านุ่มสวยสลวยสวยเก๋เหมือนยายชมพูใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ <laughs> มันจะได้หอมจะได้เป็นสาวเนื้อหอมคือยายชมพูเห็นป่ะจ้ะ <laughs> อันนี้เป็นไว้ทำความสะอาดข้างนอกบ้านดอกพะไยเพิ่นเอาไว้ ถูพวกซีเมนต์เนี่ยจะซีเมนต์เวลาฝนตกมันจะเป็นตะไคร่สีเขียวๆเหลืองๆดำๆเนี่ยก็ว่าไปพะไยเพิ่นก็ทำความสะอาดไปกับถูของเพิ่นนะจ๊ะเห็นว่าอันนี้ก็ข่อยเอาไว้ล้างห้องน้ำข้างเทิงพื้นน้ำพื้นห้องน้ำข่อยข้างเทิงไหมนะ แล้วก็อันนี้ข่อยไปไว้ไว้ถูเฮียนข่อยนี่นี่ไปถูเฮียนข่อย แล้วก็ชิมาไว้นี่นะจ๊ะเนาะ ใช่ฟ้าบันดาล ให้เธอเป็นคู่ของพี่ นี่แล้วพี่น้อง ไปจะไปประกวดร้องเพลงอยู่ ไปประกวดร้องเพลงไปแล้วข่อยบ่ ไปบ่จ้า อันนี้ก็สิไปไว้ข้างหลังก่อนเนาะจ้าแป๊บนึงแป๊บนึงเป็นเอาไว้นี่ก่อนเนาะเอาไว้นี่ก่อนแล้วก็จะสิไปไว้ข้างหลังแล้วมันสิเสียเวลาพวกเจ้า แล้วก็ซื้ออาหารหมา อาหารหมาชินาหน่อยเห็นไหม อาหารหมาชินาน้อย นี่ ก็สิเอาไว้ นี่ละอ่ะ ไปจัดของเร็วบ่ อันนี้ก็เป็น แนวล้างจาน เป็นที่ล้างจานนะจ๊ะ เป็นอ่า เป็นเนี่ยกับเพื่อนเอิญเป็น เป็นอ่า โฟมเพื่อนเอิญอย่างโฟมบอก โฟมบอกโฟมล้างจานบอก ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน ข้อยเอิ้นโฟมซะนะข้อยคิดบ่ออก อันนี้สต๊อกดอกจ้ะสต๊อกก็คือหมายถึงว่าสต๊อก เอ่อ สต๊อกไหมจ้ะซุปไก่ไหมขนอซุปไก่บ้านเฮาก็สิว่าจังซี่เนาะแม่นว่าพวกขนอน้ำซุปน้ำน้ำหยังนี่ล่ะเนาะจ้ะเนาะเห็นบ่ แต่มาบ่แม่นยี่ห้อของนี่ คนละยี่ห้อ ใจฟ้าบันดาลให้เธอเป็นคู่ของพี่ น้ำใจเธอนั้นช่างดี หรือพี่จะปองน้องได้ เธอทั้งสองเปรียบเหมือนดังดวงดารา ควรแล้วที่เกี่ยวกิ่งฟ้าอย่าน้อมน้องมาให้มองไม่ ไปเถิดทั้งคู่ไปอยู่ประตูสวรรค์ <laughs> ไปแล้วยายชมพู่ปวงแล้ว <laughs> ยายชมพู่ปวงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จัดอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง นี่มาแล้วแล้วข้าวเดียว กับเสื่อนอิหยังก่อนล่ะ น้ำอิหยังก่อนล่ะเขาเอิ้นน้ำผลไม้น้ำผลไม้ไหมอีหล่ะ นี่น้ำผลไม้อีหล่ะตรงนี้ที่เก่าเลยจ้ะเห็นปะ ไก่ซื้อไก่มาแพ็คหนึ่ง ไม่แยกอันนี้ก็ไม่แยกอันนี้ไปใส่ช่องฟิตอันนี้ไปใส่ตู้เย็นข้างหลังนี่ นี่เห็นปะ lamb chop lamb chop ว่าเป็น lamb chop ดอกเขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นอย่างน้อยบัดนี้เขาเอิ้นซี่โครงบ่ซี่โครง lamb นี่เห็นปะซี่โครง lamb นี่ นี่ซี่โครงมันเนี่ยซี่โครง lamb แซ่บพี่น้องนี่อันนี้แพ็คนี่เท่าไหร่แพ็คนี่สิบสี่ดอลลาร์ นี่เห็นปะ สิบสี่ดอลลาร์เห็นปะ สิบสี่ดอลลาร์แล้วก็แพ็คนี่สิบดอลลาร์เก้าสิบเจ็ด เห็นปะ แล้วก็แพ็คนี่สิบเอ็ดดอลลาร์สามสิบหก เป็น lamb chop นี่ ใส่ช่องฟิตไว้นะจ๊ะเนาะ แฟนถามว่าช่องฟิตเจ้าน่ะมันมีที่ละมันใส่เต็มมันมีที่ระบายข้างหลังบ่ยายจ้ามีที่ระบายมีที่ระบายข้างหลังมีโอ้ยของช่องฟิตข่อยนี่สุดยอดเลือดสแมนแตนพี่น้องเอ้ย เลือดสแมนแตนอันนี้เป็นเครื่องล้างถ้วยดอกแนวล้างถ้วยเอามาใส่เครื่องล้างไหมจ้ะนี่มันจะเป็นแบบนี้ปะนี่มาใส่เครื่องล้างจานนี่เอาใส่ไปเลยอันนึงแล้วก็ กดปุ่มมันก็จะมันก็สิหมุนตุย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 คือจังเขาต้มน้ำร้อนลวกไก่ไหมจ้ะร้อนสุดยอดเลย ขาเชียโลก สิไว้นี่เห็นปะ แล้วก็ roast dinner นี่ roast dinner roast dinner สิเฮ็ด roast dinner กินมื้ออื่นสู่ยายสู่ป้าแฟนคลับว่าป้าเนี่ยเป็นเป็นพี่ของพ่อใหญ่หรือว่าเป็นน้องของพ่อใหญ่เป็นพี่สะใภ้เป็นพี่สะใภ้ที่ผัวเพิ่นที่เป็นมะเร็งเหรอจ้ะที่ไปตัดหน้าอืมที่ไปตัดหน้าล่ะจ้ะ นั่นล่ะพี่สะใภ้จ้ะพี่สะใภ้ ใจดีจ้ะครอบครัวพ่อใหญ่ใจดีหมดสุคนฮักข่อยเด้เพราะว่าเขาเป็นตาฮักนะ เลี้ยงเบ้าเลี้ยงฮักนี่ถ้ามาอยู่กับฝรั่งนะจ๊ะมาครอบครัวเพิ่นกัน กันจังไหนล่ะเฮาบ่ จังไหนล่ะ มันอยู่ตัวเฮาดอกว่าไงซะมีแฟนถามว่าอุ้ยหนูมาอยู่กับฝรั่งนะยายว่าซั่นว่าหนูมีปัญหากับครอบครัวของแฟนหนูอ่ะทำไมยายไม่เห็นมีปัญหากับครอบครัวแฟนยายเลยซั่นอ๋อมันอยู่ที่ตัวเฮาเด้อจ้าเด้อมันอยู่ที่ตัวเฮาเฮาสิเฮ็ดให้เฮามีความสุขเฮ็ดให้เฮาบ่มีความสุขมันอยู่ที่ตัวเฮาเด้อล่ะเด้อ อืม